จอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่หกตอนที่สามโซดิแอคไนท์
ジキルのような私と灰色のような僕がいて二つが一つ。
ทั้งเรื่องที่ไม่รู้ทั้งเรื่องที่อยากรู้ได้มาเยือนในเวลาเดียวกันและดูเหมือนมันจะทำให้ผู้คนเกิดความสับสนอยู่ไม่น้อยแม้จะกลับไปยังเมืองแห่งการค้าเทโทล่าแล้วแต่ภายในใจยังรู้สึกอื้ออึงแปลกๆเฟดแยกตัวกับล็อกซี่หน้าที่พักยังจำได้เลยว่าตอนนั้นเธอมีสีหน้าที่เป็นห่วงเฟดอยู่แต่เฟดอยากจะอยู่คนเดียวสักพักเธอเลยเดินไปที่ห้องโดยที่ไม่พูดอะไรเฟดเงยหน้ามองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนและเดินไปตามถนนใหญ่กรีดดาบดำที่ทนดูเฟดไม่ไหวเลยส่งเสียงทักออกมาเป็นอะไรไปทั้งที่ตัดสินใจจะต่อสู้กับพ่อแท้ๆทำไมถึงทำหน้าท้อแท้อย่างนั้นล่ะเฟดก็ตอบออกไปว่าเรื่องนั้นตัดสินใจได้แล้วเพราะงั้นไม่เป็นไรแล้วละกรีดก็ถามต่อว่าถ้างั้นตอนนี้คิดอะไรอยู่เฟดก็บอกว่าฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพ่อเลยรู้แค่ว่าเป็นพ่อที่แสนใจดีและคอยปกป้องฉันมาตลอดแต่มันก็แค่นั้นกรีดก็กล่าวต่อว่าเรื่องนั้นมันเพราะเจ้ายังเด็กยังไงล่ะไม่มีทางที่เด็กจะรู้ได้หรอกว่าพ่อแม่แบกรับอะไรอยู่บ้างเฟดก็บอกว่าแต่ฉันก็คิดว่าตอนนั้นควรจะถามพ่อเกี่ยวกับเหตุผลที่มีบาดแผลเต็มตัวอยู่บ้างล็อกซี่บอกว่าโซดีแอคไนท์แข็งแกร่งมากด้วยถ้างั้นตอนนั้นพ่อต่อสู้กับอะไรกันแน่ทั้งที่อยู่ใกล้ขนาดนั้นแต่กลับไม่รู้เลยสักนิดสมัยนั้นฉันเป็นได้แค่ฝ่ายที่ถูกปกป้องก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแค่นั้นมันก็เต็มกลืนจนไม่สามารถคิดถึงรอบข้างได้เลยด้วยซ้ำกรีดก็บอกว่าเจ้าคิดว่ามันเกี่ยวกับ skill ของเจ้างั้นเหรอเฟดก็ตอบไปอีกว่าคิดว่ามีความเป็นไปได้อยู่ศาสนาลาปาสที่ถูกนับถือมาตั้งแต่สมัยโบราณโบสถ์ลาปาสที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาด้วยเหล่าผู้ศรัทธาดูเหมือนจะมีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยิ่งกว่าเมืองหลวงเสียอีกล็อกซี่บอกเอาไว้ว่าเอกสารมันถูกเขียนไว้ก่อนที่กาเลียจะล่มสลายถึงประวัติศาสตร์จะจารึกไว้ว่าถูกนับถือมาตั้งแต่เมื่อหลายพันปีก่อนแต่ตอนนี้แทบจะหายไปหมดแล้วแล้วดูเหมือนองค์กรปกครองที่เรียกว่าศาสนาจักรลาปาสเองก็หายไปเมื่อพันปีก่อนแล้วส่วนเหตุผลยังไม่แน่ชัดเพราะไม่มีผู้นำตอนนี้ในแต่ละพื้นที่เลยมีแค่โบสถ์ที่เปิดเองแบบโดดๆเท่านั้นบางทีศาสนาลาปาสเองอาจจะล่มสลายเพราะสาเหตุนั้นก็ได้ยกตัวอย่างเช่นที่สลัมของเมืองหลวงที่มีโบสถ์อยู่ที่นั่นมีเหล่าซิสเตอร์คอยให้ความช่วยเหลือเล็กน้อยกับเหล่าผู้ที่ไม่มีพวกซิสเตอร์เองก็ไม่ใช่คนไม่ดีทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงเหล่าเด็กกำพร้าและให้อาหารคนเล่ร่อนไม่มีทางที่คนที่มีความรู้สึกครึ่งๆกลางๆจะทำได้เลยเป็นเหล่าคนที่ควรค่าแก่การยกย่องพ่อเป็นโซดิแอคไนท์ที่ตำแหน่งสูงกว่าคนเหล่านั้นมันยังไงกันแน่พ่อตอนสมัยเฟดเด็กๆใจดีเหมือนกับพวกซิสเตอร์เลยแต่ว่า พ่อที่ถือหอกดำมายืนต่อหน้าเฟสมันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนละคนกันบนใบหน้ามีรอยสักที่ส่องแสงสีแดงใบหน้าที่ฝืนยิ้มออกมานั้นทำให้สิ่งนั้นดูบิดเบี้ยวใบหน้านั้นไม่ใช่ใบหน้าของพ่อที่เฟสรู้จักที่อยู่ตรงนั้นคือใบหน้าที่เฟสไม่รู้จักถ้าเป็นตอนนี้พอจะรู้แล้วคิดว่าคงไม่อยากให้เฟดรู้เรื่องที่พ่อเป็นโซดิแอคไนท์ตั้งแต่สมัยเด็กๆส่วนไหนของพ่อที่ทำให้เฟดเห็นพ่อเป็นวีรบุรุษกันนะในตอนที่เฟดคิดแบบนั้นกรีดก็พูดออกมาว่าจะท้อแท้อย่างนี้ก็ไม่ว่าหรอกแต่พรุ่งนี้จะต้องออกเดินทางแล้วนะทำหน้าตาให้มันดีๆเหมือนอย่างทุกทีซะไปดื่มสักแก้วไหมเฟดเงยหน้าขึ้นไปมองตามเสียงของกรีดและเห็นป้ายร้านเหล้าที่ห้อยลงมาจากกำแพงก่อนจะพูดว่านั่นสินะบางครั้งก็พูดเรื่องดีๆเป็นเหมือนกันนี้กรีดก็กล่าวว่าจะพูดว่าบางครั้งทำไมข้าพูดอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดอยู่แล้วเฟดก็หัวเราะออกมาก่อนจะพูดว่าถ้างั้นเอาตามนั้นก็แล้วกันพอเปิดประตูร้านเหล้าข้างในนั้นก็คลื้นเคลงอย่างที่คิดเพราะก่อนเข้าไปได้ยินเสียงสนุกสนานลอดผ่านประตูมาด้วยล็อกซี่เคยสอนเอาไว้ตอนที่รู้สึกอึมครึมให้ไปสถานที่ที่ลื่นเริงมันจะทำให้อารมณ์ปลอดโปร่งขึ้นนิดน้อยถึงจะมองหาที่ว่างแต่ก็อย่างที่คิดเอาไว้ไม่มีที่ว่างเหลืออยู่เลยตอนที่คิดว่าคงไม่ได้แล้วนั้นชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะกลมขนาดใหญ่คนเดียวก็ยิ้มให้กับเฟสท่าทางค่อนข้างเป็นมิตรมากจนชวนให้คิดว่าเขามองเฟสเป็นคนอื่นหรือเปล่าแต่เขาโบกมือมาทางเฟสแน่นอนผู้ชายคนนั้นสวมชุดที่ตัดเย็บอย่างดีสิ่งนั้นให้กลิ่นอายเหมือนศาสนจักรที่ไหนสักแห่งนั่งตรงนี้ก็ได้นะจองที่ไว้ให้คนอื่นแต่ดูเหมือนจะไม่มากันซะแล้วละไม่ต้องเกรงใจหรอกเฟสเองที่มาถึงแล้วเลยไม่คิดจะเดินไปหาร้านเหล้าไหมแถมยังรู้สึกสนใจชายผู้มีผมสีเงินคนนี้ด้วยตรงหน้าอกของเขามีไม้กางเขนที่ดูคุ้นตาอยู่อย่าทำหน้าน่ากลัวอย่างนั้นสิอุตส่าห์ยกที่นั่งให้แท้ๆเฟสแกลไฟไม่สิตอนนี้คือเฟดบาบาทอสสินะพอเขาถามเช่นนั้นเฟดจึงถามกลับไปว่าทำไมถึงรู้ชื่อของผมได้นายเป็นใครชายคนนั้นก็บอกว่าแม่นั่งก่อนสิชายคนนั้นพูดพร้อมกับรับไวน์มาจากพนักงานเสิร์ฟบนโต๊ะที่จองไว้มีแก้วสิบสามใบวางเรียงอยู่แต่มีแก้วสองใบที่มีเหล้าลินใส่ไว้แล้วแก้วหนึ่งเป็นของตัวเองส่วนอีกแก้วหนึ่งเป็นของเฟดเขาบอกว่าดื่มได้เลยของชั้นยอดเชียวนะที่นี่เป็นศูนย์กระจายสินค้าทางใต้ทำให้มีของดีอยู่อยากจะให้คนอื่นได้ดื่มด้วยอยู่หรอกแต่คงจะรอเสียเที่ยวแล้วเฟดนั่งลงแล้วถามชายผมสีเงินอีกครั้งว่าก่อนอื่นนายเป็นใครกันแน่ชายคนนั้นก็บอกว่าใจร้อนเหลือเกินนะเหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยเอาเถอะจะบอกให้ก็ได้อย่างที่คิดนั่นแหละผมคือโซดิแอคไนท์ที่ชื่อว่าไลบราเฟดจึงถามว่านายเกี่ยวข้องยังไงกับพ่อชายคนนั้นก็บอกว่าเพื่อนร่วมรบนะรู้สึกได้ว่าเขาฟื้นคืนชีพกลับมาเลยมาดูที่นี่ดูนะแต่ดูเหมือนจะช้าไป เลยไม่ได้พบกันกะว่าจะให้คนอื่นได้สนุกกับเหล้าของโลกนี้ดูแทนแต่น่าเสียดายที่ไม่เป็นไปตามที่คิดเท่าไหร่ไลบรากล่าวเช่นนั้นดูเหมือนไลบราจะรู้จักกับพ่อของเฟสและตอนที่เอ่ยปากถามต่อเขาก็ยกมือขึ้นห้ามว่าพอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวไวน์อร่อยจะลดเฟื่อนกันพอดีให้คิดเอาไว้ดีกว่าว่าถ้าเอาแต่ถามจะทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าตัวเองไร้ปัญญาขนาดไหนเฟดก็บอกว่าที่ชวนคุยนะมันฝั่งนายไม่ใช่เหรอไลบราก็บอกว่าอืมนั่นสินะแค่อยากจะเห็นหน้าลูกชายที่ดีนพยายามปกป้องด้วยชีวิตนะถ้างั้นจะบอกอะไรให้รู้เอาไว้อีกสักเรื่องก็แล้วกันว่าแล้วไลบราก็ชี้ไปที่ใบหน้าของตัวเองก่อนจะเผยให้เห็นรอยสักสีแดงนี่มันถึงรูปร่างจะแตกต่างกันแต่ก็ให้ความรู้สึกแบบเดียวกับรอยสักของคุณพ่อไลบราบอกว่านี่เป็นรอยสักศักดิ์สิทธิ์เป็นบัญชาสวรรค์ที่ได้รับมาจากพระเจ้าเพราะสิ่งนี้ทำให้พวกเราได้รับพลังที่ไม่น่าเชื่อซึ่งมีระดับเดียวกับ skill มหาบาปมานะเอาเถอะมันเป็นพลังที่มีไว้เพื่อการนั้นอยู่แล้วด้วยคำพูดของไลบรามีความหมายว่าจะต้องต่อสู้กับผู้ถือครอง skill มหาบาปตอนที่รู้สึกถึงเรื่องนั้นเฟดก็เอื้อมมือไปที่ดาบดำทันทีแต่ไลบราก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่คิดจะสู้หรอกแต่สักวันหนึ่งอาจจะต้องได้สู้กันก็ได้เป็นอะไรที่ดูประชดประชันดีนะเป็นถึงโซดิแอคไนท์ที่มีรอยสักศักดิ์สิทธิ์แต่ลูกชายกลับมี skill มหาบาปซะได้เพราะงั้นพวกผมเลยหนีออกมาจากศาสนจักรยังไงล่ะเฟดจึงถามว่าหนีออกมางั้นเหรอไลบราก็บอกว่าใช่แล้วตอนนั้นภรรยาของดีนกำลังตั้งท้องอยู่ส่วนจุดหมายปลายทางนายเองน่าจะรู้จักสถานที่นั้นดีพอภรรยาของดีนคลอดนายออกมาก็เสียชีวิตลงอาจจะเพราะร่างกายอ่อนแอจากการหนีตายมาเป็นเวลานานก็ได้ไลบรากล่าวเช่นนั้นในระหว่างที่ได้ฟังเหตุผลที่ทำให้แม่เสียชีวิตเฟดก็ลดมือที่กำลังจะชักดาบออกมาจากฝักลงไม่อยากรับรู้เลยเฟดคิดมาโดยตลอดว่า skill ตะกะของตนถูกตรวจพบครั้งแรกตอนที่นักตรวจสอบมายังหมู่บ้านแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นถ้าดูจากคำพูดของไลบ้าแล้วล่ะก็พวกพ่อรู้อยู่แล้วว่าเฟดมี skill อะไรก่อนที่จะเกิดซะอีกเรื่องอย่างนั้นเป็นไปได้ด้วยงั้นเหรอการที่จะได้รู้ว่ามี skill อะไรหากยังไม่เกิดออกมาก็ไม่น่าจะมีทางรู้ได้เลยเพราะ skill ตรวจสอบไม่สามารถมองแยกแม่หรือลูกได้ถ้าให้ใช้งาน skill ตรวจสอบที่อยู่ในท้องจะเป็นการตรวจสอบแม่ไปแทนตอนเด็กๆพ่อบอกว่าเฟดได้รับ skill ตะกะมาโดยบังเอิญแต่ถ้ารู้ก่อนที่จะมาเกิดแล้วล่ะก็สิ่งนี้คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วก็หมายความว่ามันอาจจะมีวิธีการในการสร้าง skill ตะกะเทียมขึ้นมาได้แต่ว่า skill เป็นของขวัญที่ได้มาจากพระเจ้าเท่ากับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีวิธีที่จะทำสิ่งที่เหมือนกับพระเจ้าได้งั้นเหรอเฟดจึงถามว่านายรู้อะไรเกี่ยวกับ skill นี้บ้างไลบราก็บอกว่ารู้เยอะกว่านายก็แล้วกันเฟดจ้องมองไลบราด้วยความรู้สึกหงุดหงิดเขายิ้มก่อนจะดื่มไวน์ที่อยู่ในมือจนหมดแล้วพูดออกมาว่าชีวิตอันแสนสำคัญที่ครอบครัวอุตส่าห์เฝ้าปกป้องไม่ไปข้างหน้าต่อจะดีกว่านะบางที ดีนเองคงจะหวังอย่างนั้นเช่นเดียวกัน เฟดจึงถามว่านั่นเป็นคำเตือนงั้นเหรอ ไลบราก็บอกว่าแค่บอกให้ระวังเอาไว้นะก็เป็นลูกชายคนสำคัญของเพื่อนร่วมรบนี่นะ ผมไม่อยากจะเห็นนายต้องตายจากการแบกรับ skill ตะกะหรอกนะ แล้วก็ไม่อยากจะเห็นนายคลุ้มคลั่งจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วเข้าต่อสู้กับดีนด้วย แต่เท่าที่เห็นคงอีกไม่นานแล้วสินะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ไว้พบกันใหม่เร็วๆนี้ ว่าแล้วไลบราก็ลุกจากที่นั่งแล้วออกจากร้านเหล้าไป ข้างหน้าเฟดคือแก้วที่รินไวน์ไว้แล้ว กับแก้วเปล่าอีก สิบสอง แก้ว กรีดจึงเอ่ยถามผ่าน skill อ่านใจกับเฟดว่าเป็นอะไรไป ไม่ดื่มงั้นเหรอ เฟดจึงบอกว่าจะดื่มได้ยังไง กรีดเองก็น่าจะรู้ใช่ไหม เรื่องโซดีแอคไนท์น่ะ กรีดก็บอกว่าก็นะ ลองดูแก้วสิว่ามีกี่ใบ เฟดก็บอกว่า สิบสาม กรีดกล่าวต่อว่าโซดีแอคไนท์ที่มีรอยสักศักดิ์สิทธิ์มี สิบสาม คน อย่างที่ไลบราบอกไว้ พวกโซดีแอคไนท์ทำสัญญาเชื่อฟัง อย่างยิ่งยวดที่เรียกว่าบัญชาสวรรค์ไว้กับพระเจ้าอยู่ เฟดถามว่าสัญญาที่พ่อบอกไว้งั้นเหรอ กรีดก็บอกว่าน่าจะอย่างนั้น เฟดกล่าวถามต่อว่าทำไมไลบ้าถึงมาเข้าหาฉันโดยตรงกันนะกรีดก็บอกว่าไม่มีความคิดเป็นศัตรูแค่คงอยากจะมาพบหน้าก็ได้ละมั้ง แล้วก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เปิดประตูสู่อีกฟาก เลยทำให้เจ้าพวกนั้นเริ่มเคลื่อนไหวไง เฟดถามต่อว่าเป็นพวกที่ต้องการจะหยุดเหรอ หรือว่าตรงกันข้าม กรีดก็บอกว่าคงเคลื่อนไหวตามบัญชาสวรรค์นั่นแหละ แต่พวกเราไม่รู้ความประสงค์ของพระเจ้าทำให้มีบ่อยครั้งที่ไม่สามารถเข้าใจเหตุผลจากการกระทำของเจ้าพวกนั้นได้พ่อของเฟดเองก็ให้ความสำคัญกับการทำเป้าหมายให้สำเร็จเหนือกว่าสิ่งอื่นใด ตอนนั้นก็ไม่ได้ช่วงชิงชีวิตของเหล่าทหาร และเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกแช่แข็งเลยด้วย ถ้าที่กรีดบอกเป็นเรื่องจริงแล้วล่ะก็ หมายความว่าบัญชาสวรรค์ไม่ได้ปรารถนาถึงขนาดต้องฆ่าใคร แต่ความต้องการจากบัญชาสวรรค์ยังไงก็ต้องสู้งั้นเหรอ เฟดกล่าวถาม กรีดก็บอกว่าอย่างนั้นแหละ มีตั้ง สิบสาม คน เฟดแค่คนเดียวคงไม่ไหวหรอก เฟดกล่าวต่อว่าไหนจะเรื่องของชินไหนจะเรื่องของโซดีแอคไนท์อีก กรีดก็บอกว่าคิดถึงช่วงที่ต่อสู้กับเทนริวแค่ตัวเดียวจังเลยนะ เฟดก็บอกว่าขอบอกไว้ก่อนเลย ตอนนั้นเองก็ลำบากจะตาย บางทีโซดีแอคไนท์เองน่าจะอยู่ในเขตแดนอีเหมือนกับเฟดและเอลิส ถ้าเทียบจากจำนวนคนแล้วค่อนข้างลำบาก จากสถานการณ์แล้วอาจจะได้พบไลบ้าก่อนจะถึงเฮาเซนอีก เฟดจ้องแก้วไวน์ที่อยู่ตรงหน้า แล้วกรีดก็พูดขึ้นมาว่าขอเปลี่ยนไหม เฟดก็บอกว่านั่นสินะเฟดไม่มีทางดื่มไวน์ที่อยู่ตรงหน้าแน่ เลยหาอย่างอื่นดื่มแทน เฟดเรียกสาวเสิร์ฟที่เดินผ่านมา พร้อมกับสั่งไวน์ขวดไหม ยังไม่ได้ดื่มเลยนี่คะ จะให้เก็บไว้เหรอคะ อืม นี่เป็นของคนที่นั่งโต๊ะเดียวกับฉันเมื่อกี้น่ะ ทราบแล้วค่ะ จะรีบเอามาให้เลยค่ะ อย่างน้อยก็รู้แล้วว่าพ่อที่เป็นโซดีแอคไนท์มีสัญญากับเทพเจ้าที่เรียกว่าบัญชาสวรรค์อยู่ แค่นี้ก็คุ้มค่าแก่การคุยกับชายที่ชื่อไลบ้าแล้ว เขาเองอาจจะเหมือนกับพ่อของเฟดก็ได้ ที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากผลกระทบของประตูสู่อีกฟาก แล้วเหล่าโซดีแอคไนท์ที่เหลืออีก สิบเอ็ด คน น่าจะเหมือนกันหรือเปล่า อย่างนี้เหล่าผู้แข็งแกร่งในอดีตอาจจะปรากฏตัวออกมาเรื่อยๆก็ได้ แต่ยังไงก็ตาม ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความวุ่นวายไปมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องปิดประตูสู่อีกฟากให้ได้ มีแค่เรื่องนี้เท่านั้นที่จะไม่มีทางเปลี่ยน เฟดยื่นมือไปยังแก้วไวน์ที่สาวเสิร์ฟเอามาวางไว้ แต่แล้วสิ่งนั้นก็โดนแย่งไป ตอนที่คิดว่าเป็นใคร ก็เป็นเอลิสเสียเอง ไงไวน์น่าอร่อยนะเนี่ย ขอดื่มหน่อยนะ เอลิสดื่มเข้าไปรวดเดียวจนหมด เธอยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดีก่อนจะวางแก้วเปล่าไว้บนโต๊ะ รู้สึกถึงกลิ่นอายแปลกๆเลยรีบมาดู แต่เหมือนจะช้าไปสินะ ที่นี่มันโวกเวกเกินไป ฉันอยากรับลมเย็นๆด้วยสิ ออกไปข้างนอกกันไหม เอลิสกล่าวเช่นนั้น เฟดก็บอกว่าเข้าใจแล้ว สรุปแล้วเฟดก็ออกจากร้านเหล้าทั้งที่ไม่ได้ดื่มเหล้าเลยสักหยดพวกเขาเดินไปตามทางลาดที่เหมือนเนินเล็กๆของเมือง ดูท่าทางเอลิสจะส่างเมาจากตอนกลางวันแล้ว ทำให้ท่าเดินดูคล่องแคล่วขึ้น เหล้าของร้านเมื่อกี้ก็รสดีอยู่นะ เอลิสกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่าเป็นคำพูดของคนขี้เมาสินะ เอลิสก็บอกว่าเหล้าเนี่ยดีนะ ทำให้ลืมความทรงจำไม่ดีได้ด้วย เฟดจึงถามว่าเป็นอะไรไป ไม่สมกับเป็นเธอเลย เอลิสที่ทำตัวเป็นผู้ใหญ่ไม่เหมือนกับทุกที แถมยังเก็บงำความรู้สึกอยากเข้าหาอย่างนี้ มันดูน่ารักยังไงไม่รู้ เอลิสจึงมาอยู่ข้างๆก่อนจะกอดเฟดไว้ เฮ้ย <laughs> แค่นี้ไม่เห็นเป็นไรเลย ตอนกลางวันอุตส่าห์เกรงใจแล้วไง เฮ้ย อย่าถอนหายใจสิ ฉันเป็นราชินีของประเทศนี้นะ ให้ความเคารพกันหน่อย เอาดีๆ มีอะไรงั้นเหรอเอลิส ปลายทางที่เดินไปเป็นสถานที่ชมวิวที่ดีมาก สามารถมองเห็นเมืองเทโทล่าได้ทั้งเมืองเลย พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นดวงดาวเต็มท้องฟ้า พอมองลงด้านล่าง ก็เห็นแสงไฟจากเมืองที่ดูเหมือนกับหมู่ดาวอีกกลุ่ม ว่าไง สวยใช่ไหม ของดีนะเนี่ย ไม่รู้เลยว่ามีที่อย่างนี้อยู่ด้วย เฮ้ จังหวะนี้ต้องพูดว่าเอลิสสวยกว่าไม่ใช่เหรอ โทษทีโทษที ง่ายเกิน โธ่เฟดก็เป็นซะอย่างนี้ ทั้งสองคนมองไปรอบๆ อีกสักพัก เฟดว่าช่วงเวลาอย่างนี้มันก็ไม่เลวเหมือนกัน มันช่วยให้ลืมเรื่องที่ไม่อยากจะทำได้ดีกว่าดื่มเหล้าเสียอีก ตอนนั้นเอลิสก็ค่อยๆพูดออกมา ได้พบกับโซดิแอคไนท์แล้วสินะ แถมเป็นไลบราด้วย ดูเหมือนจะตามหาพ่อที่ฟื้นคืนชีพมานะ แถมยังบอกด้วยว่ามีนัดพบกับคนอื่นที่นี่ แต่จริงหรือเปล่าไม่รู้ งั้นเหรอ ได้ยินเรื่องคุณพ่อของเฟดแล้วสินะ แล้วก็น่าจะได้คุยเกี่ยวกับรอยสักสีแดงที่ปรากฏตรงหน้าแล้ว เอลิสกล่าวเช่นนั้น เห็นได้ชัดเลยว่าเธอสั่นอยู่ ไหนจะเม้มริมฝีปากล่างเหมือนกำลังอดทนกับอะไรบางอย่างอยู่อีก คราวนี้แหละ จะใช้พลังของฉันส่งเจ้าพวกนั้นไปโลกนู้น เฟดช่วยฉันทีได้ไหม เอลิสบอกเช่นนั้น เธอพึมพำราวกับพูดคนเดียว สภาพอย่างนั้นทำให้รู้ได้เลยว่าไลบราโซดิแอคไนท์ที่ได้พบในวันนี้ ในอดีตเขากับเอลิสเคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนอย่างแน่นอน การมีชีวิตอยู่มาอย่างยาวนาน ไม่ได้มีแต่เรื่องดีๆ สิ่งนั้นอาจจะทำให้เกิดเยื่อใยที่มากเกินไปก็ได้ บทที่สี่วิวยามค่ำของเทโทรา เอลิสบอกเอาไว้ว่าไลบราผู้เป็นหนึ่งในสมาชิกโซดิแอคไนท์ มีอีกชื่อหนึ่งคือผู้ปรับแต่ง ผู้ชายที่เป็นอัศวินรับใช้พระเจ้า และลงมือจัดการกับผู้ที่ขัดขืนอย่างไม่ลังเล จากการคาดเดาของเอลิส คิดว่าบัญชาสวรรค์ของไลบรา น่าจะเป็นกำจัดผู้ที่ทำให้หลักเหตุผลของโลกใบนี้ปั่นป่วน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ต่อให้ต้องทำสัญญากับปีศาจก็จะทำ พอได้ยินอย่างนั้นสิ่งที่เฟดนึกออกขึ้นมาทันทีก็คือสำหรับพวกเขาแล้วผู้ถือครอง skill มหาบาปถือเป็นศัตรูและไม่มีทางที่จะให้อภัยพวกเฟดที่มี skill ซึ่งหลุดกรอบเหตุผลของโลกได้ พอบอกความคิดนั้นกับเธอก็โดนหัวเราะไซตอนนี้มีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นเกิดขึ้นสำหรับไลบราแล้วน่าจะให้ความสำคัญกับประตูสู่อีกฟากมากกว่าดูเหมือนตัวตนของสิ่งนั้นจะมีพลังพอที่จะทำลายเหตุผลทุกอย่างบนโลกใบนี้อยู่เรื่องนั้นแค่ดูจากที่ฟื้นคืนชีพเหล่าคนตายไปแล้วขึ้นมาได้ก็พอจะเข้าใจแล้วเอลิสบอกว่าจนกว่าจะแก้ไขเรื่องประตูสู่อีกฟากได้ให้ใช้ประโยชน์จากเขาไปก่อนหลังจากนั้นเธอจะฆ่าเขาเองดูเหมือนเอลิสกับไลบ้าจะมีสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอยู่สีหน้าตอนเอ่ยชื่อของเขาแสดงให้เห็นถึงความแค้นที่อยากจะฆ่าให้ตายประมาณนั้นแต่ที่ได้ฟังจากปากของเธอก็มีแค่นั้นไม่ยอมบอกว่าในอดีตมีเรื่องอะไรกับไลบ้าบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่อยากพูดถึงก็ได้เฟดเลยรู้เพียงแค่นั้นพวกเขามองวิวทิวทัศน์จากที่สูงด้วยกันไปอีกสักพักเฟดขอโทษนะไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกผมจะไม่พูดหรอกนะว่าอยากจะรู้ทุกเรื่อง <laughs> นั่นสินะเพราะนายก็เอาแต่เก็บความลับกับล็อกซี่เหมือนกันนี่แล้วบอกสภาพร่างกายกับเธอหรือยังยังยังไม่ได้บอกแต่คิดว่าความน่าจะแตกตั้งแต่ตอนที่สลับร่างกันแล้วก็ได้เฟดบอกกับเอลิสออกไปเช่นนั้นแต่ล็อกซี่ไม่เคยถามเรื่องนั้นกับเฟดเลยสมกับเป็นเธอดีนะคิดว่านายควรจะรู้สึกขอบคุณนะที่มีคนคอยห่วงใยความรู้สึกของตัวเองอย่างนี้อยู่เคียงข้างถึงไม่บอกก็คิดจะทำอยู่แล้วนะถ้างั้นก็ตอบรับความรู้สึกให้ดีๆหน่อยสิเวลายิ่งไม่มีอยู่ด้วยเรื่องนั้นมันก็คิดว่านายน่าจะรู้อยู่แล้วก็เถอะล็อกซี่น่ะทิ้งความเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะมาเป็นพลังให้กับเฟดคงไม่ต้องให้บอกนะว่าเพราะอะไรเอลิสทอดสายตาออกไปไกลและพูดเตือนให้เฟดรู้สึกตัวปลายสายตานั้นไม่ได้มองไปที่วิวทิวทัศน์แต่เหมือนมองออกไปไกลที่ไหนสักแห่งเฟดเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ายามค่ำคืนพลางคิดเรื่องของล็อกซี่ที่กาเลียเฟดสวมหน้ากากกะโหลกเพื่อปิดบังใบหน้าแล้วบอกว่าจะต่อสู้เพื่อปกป้องล็อกซี่เขายังจำได้ดีเลยตอนที่ไปหุบเขาสีเขียวแล้วพื้นถล่มจนได้พูดคุยกันสองต่อสองตั้งหลายเรื่องตอนนั้นเธอเป็นห่วงเรื่องของเฟดอยู่ไม่น้อยเธอบอกว่าไม่เกี่ยวว่าหน้ากากกะโหลกจะมีความสามารถปิดบังการรับรู้หรือไม่แต่เพราะว่าท่าทางมันคล้ายกับเฟดเลยรู้ว่าเป็นเฟดตอนที่ได้ยินอย่างนั้นก็ทำเอาเฟดตกใจแทบเป็นบ้าเลย แต่พอมาตอนนี้กลับกลายเป็นเรื่องชวนหัวเราะไปแล้ว เรื่องนี้ล็อกซี่ชอบพูดกับเฟดบ่อยๆ พอพูดถึงเรื่องนี้เฟดอยากจะมุดดินหนีไปให้รู้แล้วรู้รอด เป็นอย่างนี้ตั้งแต่กลับมาที่เมืองหลวง คนที่รับมือกับเฟดที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับลาฟาเบลิกก็คือล็อกซี่ ตราบใดที่ยังเป็นมนุษย์ย่อมทำผิดพลาดกันได้ จะมัวแต่จมปลักอยู่กับสิ่งนั้นไม่ได้ จะใช้ความเจ็บปวดนั้นเป็นตัวผลักดันให้ก้าวต่อไปข้างหน้า ที่กาเลีย ล็อกซี่เสียผู้ใต้บังคับบัญชาไปเป็นจำนวนมาก ถึงการไว้ทุกข์จะสำคัญ แต่ถ้าเอาแต่เสียใจแล้วล่ะก็จะไม่สามารถสั่งการผู้ใต้บังคับบัญชาที่เหลืออยู่ได้ ผู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งนั้นต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ด้วย เฟดได้เรียนรู้สิ่งนี้จากการเฝ้ามองท่าทางของเธอ เฟดยังด้อยประสบการณ์ ล็อกซี่เองก็คงมีบาดแผลที่เฟดไม่รู้อยู่อีกมากมาย ถึงกระนั้นเธอก็ยังเป็นห่วงเฟด การที่ยังเป็นเฟดอยู่อย่างในตอนนี้ได้ คงเป็นเพราะความช่วยเหลือจากเธอไม่ผิดแน่ แน่นอนว่ารวมไปถึงพลังของพวกเอลิส ไม อารอน และเมมิลด้วย แต่สำหรับเฟดแล้ว คนที่เป็นอันดับหนึ่งก็คือล็อกซี่เฟดเองไม่ได้บื้ออะไรขนาดนั้น แถมยังโดนกรีดล้อตลอด เขาก็ต้องรู้อยู่แล้ว ความอบอุ่นที่เธอมีให้กับเฟดนั้นเป็นอะไรที่พิเศษมาก ตอนที่เฟดเป็นเด็กรับใช้ หรือตอนที่เป็นแค่นักรบธรรมดาธรรมดา ฐานะของเฟดแตกต่างกับเธอมากเกินไป แค่คิดก็รู้สึกว่าตัวเองอวดดีเกินไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ว่าตอนที่เธอบอกว่ายินดีต้อนรับกลับมา พร้อมกับอ้อมกอดที่มอบให้ ความรู้สึกที่มีต่อเธอก็พรั่งพรูออกมาราวกับทำนบแตก เฟดมองใบหน้าด้านข้างของเอลิสและพูดออกไปว่าผมรักเธอครับ ทันใดนั้นเอลิสก็หันหน้ามองเฟดพร้อมกับส่งยิ้มมาให้ ในที่สุดก็พูดออกมาจนได้นะ แต่ไปบอกกับล็อกซี่แทนที่จะเป็นฉันดีกว่านะ เอาเถอะ เมื่อกี้ถือว่าเป็นการฝึกกับฉันก็แล้วกันอวดดีเหลือเกินนะ <laughs> ก็ฉันเป็นราชินีนี่ ถ้าหากสารภาพรักกับล็อกซี่ไม่สำเร็จแล้วล่ะก็ ตอนนั้นฉันจะช่วยปลอบให้เองก็แล้วกัน เอลิสพูดอย่างนั้นพร้อมกับปล่อยหลงไหลออกมาเต็มที่ ความรู้สึกที่อธิบายไม่ค่อยถูก ความรู้สึกแปลกประหลาดที่ทำให้เฟดไม่สามารถละสายตาจากเธอได้เอ่อล้นออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ นี่อย่าเอามาใช้ในเวลาอย่างนี้สิ เอ๊ะไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ถ้าการตัดสินใจนั้นเป็นของจริงแล้วล่ะก็ จงแสดงออกมาให้เห็นสิ ถ้าพูดอะไรอย่างนั้นออกมาแล้ว แต่กลับโดนหลงไหลของฉันควบคุมก็เท่ากับว่านายหมดสิทธิ์แล้วไง แล้วนายก็จะกลายเป็นของฉันอย่างง่ายดาย อะไรเนี่ยไร้เหตุผลเหลือเกิน ฉันเป็นราชินีไง เห็นอย่างนี้ก็เอาแต่ใจนะ เป็นราชินีเจ้าปัญหาจริงๆเลยนะ ทั้งสองคนจ้องมองทิวทัศน์ยามค่ำคืนของเทโทล่าต่ออีกสักพัก พร้อมกับคุยกันเช่นนั้น ในตอนกลางคืน รู้สึกว่าจะหนาวนิดน้อย ทั้งที่อีกไม่นานก็จะเข้าสู่ ฤดูใบไม้ผลิแล้วแท้ๆกลับที่พักกันเถอะเฟดกล่าวเช่นนั้นแต่เอลิสก็ส่ายหน้าไม่ตอบอะไรกลับมาจะให้เฟดอยู่ด้วยมันก็ได้อยู่หรอกแต่ดูเหมือนเอลิสอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่าบางทีเธอคงมีเรื่องอยากคิดคนเดียวก็ได้อาจจะคิดเรื่องของโซดิแอคไนท์ไลบราก็ได้ในระหว่างที่คิดอย่างนั้นเฟดก็ตัดสินใจว่าจะกลับไปยังที่พักก่อนเฟดปล่อยเอลิสเอาไว้และลงจากเนินเขาไปกรีดพูดกับเฟดผ่าน skill อ่านใจว่าปล่อยไว้คนเดียวจะดีงั้นเหรอเฟดจึงบอกไปว่าถ้าอยู่ด้วยกันต่ออย่างนั้นมีแต่จะรู้สึกแย่ขึ้นเรื่อยๆเอาซะเปล่าๆกรีดก็บอกว่าดูเหมือนเจ้าจะใส่ใจคนอื่นเป็นแล้วสินะแสดงว่าเติบโตขึ้นแล้วเฟดก็บอกว่าเลิกดูถูกกันอย่างนั้นได้แล้วนะกรีดหัวเราะเยาะเฟดก่อนจะเริ่มพูดอย่างสงบราวกับเรื่องโกหกว่าจะสู้กับพ่อสินะเฟดก็บอกว่าอืมดูเหมือนพ่อจะสังกัดอยู่กับองค์กรที่ชื่อว่าโซดิแอคไนท์กรีดน่าจะรู้ดีนี่กรีดก็กล่าวว่าถ้าบอกว่าใช่ล่ะเฟดก็ตอบไปว่าคิดว่าสมกับเป็นนายดีไม่ว่าเมื่อไหร่กรีดก็มีแต่ความลับเต็มไปหมดนี่กรีดก็กล่าวว่ารู้ดีนี่แต่จงภูมิใจซะเถอะที่มาถึงตรงนี้ได้โดยที่ข้าไม่ได้บอกอะไรเลยสักอย่างนะกรีดกล่าวเช่นนั้นแต่การที่มาถึงตรงนี้ได้ก็เป็นเพราะพลังของกรีดนั่นแหละถึงจะเป็นพวกที่มีความลับเต็มไปหมดแต่ในเวลาอย่างนี้กลับยอมบอกอะไรดีๆออกมาแล้วนี่เป็นปัญหาของพวกเฟสที่เป็นพ่อและลูกพ่อบอกว่าอย่าตามมาแต่เฟสก็ไม่ใช่เด็กๆอีกต่อไปแล้วเรื่องของตัวเองก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองสิเฟสบอกแบบนั้นกรีดจึงกล่าวว่านั่นสินะถ้างั้นมีแต่ต้องไปเหาเส้นเท่านั้นห้ามลืมฝึกซ้อมด้วยแต่คิดว่าเจ้าคงจะรู้ดีอยู่แล้วละก็เจออะไรที่น่าเจ็บปวดมาเยอะเลยนี่นะเฟสก็บอกว่าแช่แข็งสมบูรณ์ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างกับการโจมตีนั้นให้ได้เฟดกล่าวเช่นนั้นยังไงก็ต้องฝึกใช้คาถาเวทรูปแบบที่สี่ให้ชำนาญแล้วก็จำเป็นต้องฝึกใช้เพลิงดำให้ไม่แพ้การแช่แข็งของพ่อถ้าโดนการโจมตีนั้นเข้าไปจะเกิดกำแพงน้ำแข็งที่หนาจนไม่สามารถทำอะไรได้เลยขึ้นมาวันนี้ก็ฝากด้วยนะเฟดกล่าวเช่นนั้นกรีดก็บอกว่าความตั้งใจเต็มเปี่ยมเลยนี่ข้าว่าเรียกลูน่ามาด้วยน่าจะดีนะช่วงนี้เธอยิ่งมุ่งมั่นอยู่ด้วยกรีดกล่าวเช่นนั้นเหมือนลูน่าเองก็มีเรื่องที่อยากจะบอกกับพี่สาวอย่างไม่อยู่เพราะอย่างนั้นเธอเลยน่าจะให้ยืมพลังอย่างกระตือรือร้นเหมือนที่กรีดบอกพอได้สู้กับเธอก็รู้ได้ทันทีลูน่าเองก็ค่อนข้างมีฝีมือไม่น้อยในขณะเดียวกันก็รู้ว่าเธอไม่ชอบการต่อสู้สิ่งนั้นอาจจะเป็นความกลัวเพราะว่าเฟดเองก็มีสิ่งที่คล้ายกันพอได้สู้กันแล้วเหมือนเห็นภาพซับซ้อนกันกับตัวเองอยู่ตั้งแต่มี skill ตะกะเฟดต้องต่อสู้ต่อไปอย่างไร้ที่สิ้นสุดการที่จะหลุดพ้นจากสิ่งนั้นได้มีแต่ต้องตายเท่านั้นช่วงนี้ลูน่าเริ่มพูดเยอะขึ้นแล้วด้วยสิเฟดกล่าวเช่นนั้นกรีดก็บอกว่าเดิมทีเธอคนนั้นก็พูดมากอยู่แล้วแค่กลับมาเป็นเหมือนเดิมเท่านั้นเองเฟดก็บอกว่าแต่ไม่ค่อยคุยกับกรีดเท่าไหร่นะเพราะอะไรกันกรีดก็กล่าวว่าเรื่องนั้นมันมีอะไรหลายอย่างนะกรีดกล่าวออกมาเช่นนั้นอย่างร้อนรนอะไรกันเนี่ยความลนลานนี่ไม่เหมือนกรีดที่ชอบทำตัวเย่อหยิ่งพอลองนึกย้อนดู กรีดที่อยู่ในโลกแห่งจิตจะเว้นระยะห่างกับลูน่าโดยตลอดเรื่องนั้นมันยังไงกันแน่ชักสงสัยซะแล้วสินี่กรีดบอกทีสิไม่รู้ไม่ต้องมาถามอะไรทั้งนั้นกรีดจู่ๆท่าทางแปลกไปนะเนี่ย ข้าไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยดื้อดึงแถมยังรู้สึกร้อนลนอยู่ด้วยแปลกนะเนี่ยไม่เคยเห็นกรีดเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยก็ได้สภาพอย่างนี้คงไม่ยอมเปิดปากแน่ๆถ้างั้นก็ไปถามลูน่าดูดีกว่านี่เดี๋ยวสิเดี๋ยวบอกไปแล้วนี่ว่าช่วงนี้เธอเริ่มพูดกับผมแล้วด้วยถ้าขอร้องคงยอมบอกอะไรสักอย่างก็ได้เฟดบอกกับกรีดเช่นนั้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่คงต้องถามเจ้าตัวดูเท่านั้นมีแค่วิธีนี้สินะเอาละถ้างั้นก็ตัดสินใจได้แล้วเอาละถ้างั้นทางนี้ก็ต้องจัดการเฟดเท่านั้นสินะเดี๋ยวนี่จริงๆเลยพูดเรื่องอะไรออกมาเนี่ยเฟดเดินไปตามถนนสายหลักที่คนเริ่มเบาบางลงเวลาตอนนี้เลยเที่ยงคืนไปแล้วถึงกระนั้นตรงที่พักก็ยังมีแสงสว่างรอต้อนรับเฟดที่กลับมาจากการออกไปข้างนอกอยู่ที่นี่เป็นที่พักของพวกนักรบและมีพวกคนที่ออกล่าตอนกลางคืนอยู่ด้วยเลยจัดให้มีการรองรับได้ตลอดทั้งวันเพราะอย่างนั้นพวกเฟดเลยเลือกที่จะพักที่สะดวกสบายอย่างที่นี่แถมเตียงก็นุ่มทำให้หลับสบายนี่เป็นสิ่งที่พวกผู้หญิงยึดมั่นเอามากๆเฟดจุดตะเกียงไฟในห้องที่มืดมิดมันให้แสงสว่างที่พอประมาณเปลวไฟที่สายไปมาชวนให้รู้สึกง่วงนอนได้เป็นอย่างดีเฟดหาวพร้อมกับเอาดาบดำพิงไว้ตรงกำแพงใกล้ๆเรื่องอาบน้ำเอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันเฟดเริ่มทนความง่วงไม่ไหวเลยมุดเข้าไปในเตียงและในตอนนั้นฮะ อะไรกันเนี่ยความนุ่มนิ่มนี้นี่มันไม่ใช่เตียงนี่นะอ่ะเฟดได้ยินเสียงแปลกๆนี่มันหรือว่าแล้วก็นึกถึงเรื่องที่ลืมไปแล้วออกจับตรงไหนกันคะเนี่ยที่โผล่ออกมาคือเมมิลพร้อมกับเสียงที่กล่าวเช่นนั้นอย่างที่คิดเลยเธอพูดท้วงออกมาพร้อมกับแก้มแดงๆถึงวิธีการจับค่อนข้างจะมีปัญหาไปบ้างแต่ดูเหมือนเธอจะมารอเฟดอยู่ตลอดเลยแล้วทำไมต้องไปซ่อนอย่างนั้นด้วยรอยังไงก็ไม่กลับมาสักทีเลยรู้สึกง่วงขึ้นมานะคะไปนอนที่ห้องของตัวเองก็ได้ไม่ใช่เหรอทั้งที่รู้อยู่แล้วยังจะพูดอย่างนั้นออกมาอีกนะคะเนี่ยดูเหมือนเมมิลจะถึงขีดจำกัดแล้วสินะกล่าวคือเธออยากจะดูดเลือดของเฟดจนทนไม่ไหวดวงตาส่องประกายสีแดงราวกับเลือดสดเธอในตอนนี้เหมือนกับสัตว์ร้ายที่หิวโซไม่มีพิษเร็วๆเร็วๆทนไม่ไหวแล้วค่ะเข้าใจแล้วช่วยใจเย็นๆก่อนเถอะนี่มันเที่ยงคืนแล้วนะฉันรอถึงเที่ยงคืนเลยนะคะถ้างั้นขอดื่มเลยนะคะรอก่อน เธอกระโดดเข้าใส่เฟดโดยไม่รีรอ เธอใช้แรงค่อนข้างเยอะทำให้เฟดโดนจับกดลงบนเตียง และโดนกัดเข้าที่คอเหมือนอย่างทุกที มีแค่ตอนนี้เท่านั้นที่จะได้เห็นใบหน้าซาดิสสมกับเป็นเมมิลนี่ใจเย็นๆน้อย เพราะอาจจะเหนื่อยสะสมมา เลยทำให้สติของเฟดเริ่มเลือนลาง เมมิลออกห่างจากคอเฟดครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมา เธอเลียเลือดของเฟดที่อยู่รอบๆปากของตัวเอง ที่เหลือปล่อยให้ฉันจัดการเอง ค่อยๆพักผ่อนไปนะคะ เธอเปิดปากเล็กน้อย แสงจากโคมไฟทำให้เขี้ยวแหลมคมส่องประกายแปลกๆ แล้วเธอก็เข้ามากัดที่คอของเฟดอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย เพราะสติของเฟดเริ่มจากไปไกลแล้ว แล้วก็จบตอนที่สี่ของนิยายเรื่องจอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่หกหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย